สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเช้านี้ที่อุบลราชธานี อากาศกำลังพอดีไม่หนาวไม่ร้อน วันนี้ก็มีกระบะทำกินเข้าหนึ่งคันวีโก้ตอนเดียวปีห้าสี่รถเครื่องดีแอร์เย็นเล่มชุดโอนพร้อมภาษีหกแปด สีสันนี่ถือว่าสวยร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านเจ้าของเดิมท่านรักษารถได้ดีมากๆเลย เครื่อง วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรง ครับ สีสันสวยร้อยเปอร์เซ็นต์เล่มชุดโอนพร้อม ปีห้าสี่ นี่ครับภาษีหกแปด ภายในสวยๆสดๆไม่ช้ำ ถือว่าท่านเจ้าของเดิมท่านรักษารถได้ดีมากๆเลย ภายในไม่มีช้ำ นะ คันนี้ถือว่ามี จุดไฮไลท์ มีจุดพีค มีอัตลักษณ์เฉพาะตัวนะ ท่านเจ้าของเดิมท่านติดตั้งกระบะสแตนเลส พร้อมชุดบรรทุกเพลาลอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านเอาไปคือเอาไปใช้งานอย่างเดียว บรรทุกสี่ห้าตันนี่ สบายเลยนะครับ หากลูกค้าท่านไหนนะครับท่านที่กำลังหารถสไตล์นี้อยู่ แต่ท่านจะไปติดตั้งเอง กำเงินไปเลยนะฮะไม่ต่ำกว่า แสน เพลาลอยแน่นอนครับไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นกระบะสแตนเลสลูกหนึ่ง สี่เกือบห้าหมื่นยังไม่รวมทำสียังไม่รวมค่าแรงนะครับท่านเอาไปคือเอาไปใช้งานอย่างเดียวคันนี้ แถม คอกสแตนเลสเสมอหัวให้เรียบร้อยแล้วสแตนเลสอย่างดีนะครับ นี่ ใช้งาน อีก สาม สามชั่วโคตรยังไม่พังเลยนะครับกระบะสแตนเลส นี่ อย่างหนาเลย พร้อม ชุดบรรทุกเพลาลอย นะครับ เอ้าเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกัน นี่เสียงเครื่องหวานๆอัตราเร่งดีมากๆเลยฟังเสียงนะฮะ นี่ฮะ สติกเกอร์เดิมโรงงานไม่เคยแกะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุ เอาไปคือเอาไปใช้งานอย่างเดียวเอาเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องสวยๆใสๆนะ ไม่มีช้ำไม่มีโทรมนะครับ เลขคันหน้าเดิม อา ครบ L ครบ เหรียญบาทครบ นะ ไม่อายไม่ทอนไม่ดัน นะฮะ นี่ไม่เคยแกะ ฝากระโปรงไม่เคยขยับ ครับ ห้องเครื่องสวยๆใสๆ เอาสำหรับลูกค้าท่านไหนครับท่านที่กำลังมองหารถใช้งาน วีโก้ตอนเดียว กระบะสแตนเลสเพลาลอยคันนี้การันตีว่าตอบโจทย์ เดี๋ยวผมจะราคาพร้อมรายละเอียดใต้คอมเมนต์ให้